เล็กกูมีในสายเดินเป็นจังหวะแบบว่าฟิวไฟล์ไลน์เชนวุ่นเมียไปสดงที่คอควายเปี่ยวกับพวกกูว่าแน่นอนไม่หลอดตายไม่รอดตายแต่กูโยกโยกมันเอาไว้คัดกูโยกโยกสัตดมือไปไกลถึงนอกโลกชื่อเสียงกวเดังจะชั่วคนกูต่อให้หมัดเดียวส่งกับมิยมมลีนี่นี่กูจะพังอัดสัตว์มัดเดียวพวกมึงนั่นร้ายไปอวกาศพวกะคนตั้มไมาดิบมาจักในสกิลของมิดไน่มึงมาทากูมึงใช้สมองมึงคิดไหมไอ้แก๊บเบี้ยฉันล่ามีทำตัวมาสูงแต่กูจัดทับเหมือนยกงขับอสูรพลังของกูกูาทำแก๊ง แยกโดยลูกเกียงถอยเวนฮ้าเชื่อเลยว่าเนี่ยแกกูเดินมามิดไนซสั้นแง้วไม่เว้นแดนเป็นจังบ่าปบบว่าฟรีไฟไลน์เชนพวกงมึงไปสดับใีข้อควายเยลกับว่ากูว่าแนนอนไม่รอดตายไม่รอดตายแต่ฟูโยกโยกมันเอาไว้ขาฟูโยก อย่างโกรธได้จะชั่วโคตรล้กูต่อให้มัดยงอย่ามาแซวกับพวกกูนะวังเลือดมึงจะซิฟเมื่มึงชอบกูเทลิ่ยเดินมันก็ซิฟตัวในที่บอกเต่งกูไม่เห็นสักระนี้แล้วมึงจำไว้กับในสัตว์นะว่าบอกกูโยชิไอ้เหี้ยให้แกงกูชื่อมิดไนซ์ซันไอ้สัตว์ ย่ามานตีนเก็บปากไว้แดกข้าวอย่ามาเ้ากับคนจริงที่มึงรอดแต่ไม่ได้เพราะว่าพวกมึงดวงดีเจอกันรอบหน้าแน่นอนว่าพวกมึงโดนยิงไอ้สายกูหุกจนพวกมึงเลยกัะอักบาลมีกูสูงชันอย่างกับกูเป็นกษัตริย์เพชรก็คือเพชรมันไม่ต้องกี่กัะหล่ำและอยากเจอกูมากเหรอมันก็มาดีไอ้สายกูจะทำไอ้สัยไม่อยามาเปี้ยวใส่กูเรื่องมันกูต่อยโหดระดับบรรลามาจานรูสู้กูไม่ได้มันก็ไปหนีกลับดูแล้วมึงจำไอ้สัตว่ามึงไม่ใช่ล้งสัตรูตของกูไอ้สายเก่งกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่กับกูไอเ เลยกูมีในสานเดิน,นเป็นจังบหวะแบบว่าฟิวไฟไลน์เชนพุ่งมีอะไรสะดับในคอยควายเป mm ี hmm. ่ยวกับพวกกูว่าแน่นนอนไม่หลอดตายไม่หลอดตาย mm hmm. เต็่กูโยกโยกมันเอาไว้คับกูโยกโยกสัตกหนึ่งอ่ะเป็นการถึงงองลย ชื่อเสียงกูดังจะชั่วโคตรนึกกูต่อให้หมัดเดียวสัตว์เล็กยิงในไลน์แนนเป็นจังหวะแบบว่าฟีไฟไลน์เชนพุ่มีเงไปสะดับในข้อควายไปเยวกับพวกกูว่าแน่นอนไม่รอดตายอ่ะไม่รอดตายแต่กูโยกโยกมัดเอาไว้คัดกูโยกโยกสัตว์มึงอ่ะไปไกลถึงน่องโลกชื่อเสียงกูดังจะชั่วโคตรและกูต่อให้หมัดเดียวส่งกลับไปยมมันโลกอ่ะ